พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เป็นพ่อที่ดีแม่ที่ดีท่านจะเป็นปู่เป็นย่าที่ดีของหลาน เป็นตาของยายที่ดีของหลานจริงหรือไม่ประการใด ไม่จริงก็ไม่ว่ากันชายก็ต้องจริงหญิงก็ต้องแท้นะ เป็นคนแก่ที่น่าบูชา เป็นชายไร้สาระไม่จริง เป็นหญิงก็ไม่แท้กลายเป็นคนแก่ที่ไม่น่าบูชาไม่ไร้คุณธรรมเช่นนี้ลูกหลานจะเคารพนับถือประการใด ขอฝากท่านไปคิดในฐานะ เป็นบัณฑิตญาติของอาตมาในวันนี้อย่างซึ้งใจ ขอเจริญพรอย่างนั้น
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง